สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Macronoz Channel กันอีกเช่นเคยนะครับผมในเกม Line Ranger นะครับผมอ่ะวันนี้ครับผมก็จะมาทำการอัปเดตคะแนน stage วิ่งนะครับผมโค้งสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับ stage event นะครับเดือนธันวาคมปี สองห้าหกสี่ นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็อัดคลิปไว้ล่วงหน้าครับผมเป็นเวลาวันอาทิตย์ช่วงเย็นๆนะครับเท่ากับว่าเหลือเวลาวิ่งอีกทั้งหมดนะครับผมประมาณหนึ่งวันครับกับอีก เกือบสองวันนะผมหนึ่งวันกับอีกหลายชั่วโมงอยู่ครับก็ ถึงประมาณสิบห้าชั่วโมงได้นะครับมีเวลาวิ่งอีกนานอยู่นะครับก็มีสิทธิ์ที่คะแนนจะขึ้นไปมากกว่านี้ได้อีกเยอะอยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างแล้วครับสำหรับคะแนน top ร้อยนะครับผมอ่ะมาดูกันดีกว่านะครับ top ร้อยใช่ไหมครับอ่ามาดูกันฮึบโอ้มีคนไทยด้วย ก็ตามนี้ครับตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ล้านนะผมตีว่า สามสิบเก้า ล้านแล้วแล้วกันนะครับเพราะอันดับร้อยนี่คือห่างจากอันดับ เก้าสิบเก้า ก็เกือบล้านหนึ่งเลยนะครับผมค่อนข้างจะห่างกันเลยทีเดียว โอ้ห่างพอสมควรครับน่าจะเกาะกลุ่มกันเยอะครับผม เก้าสิบเก้า อันดับแรกนะครับส่วนอันดับร้อยนี่ก็ชิงกันเองเลยนะครับผมดูจากสภาพแล้ว อันดับร้อยหนึ่งก็ยังคงตามอยู่ครับร้อยสองน่าจะทิ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมไม่น่าจะตามขึ้นมาแล้วอันดับหนึ่งร้อยหนึ่งก็น่าจะยังตามอยู่นะครับสำหรับอันดับหนึ่งร้อยหนึ่ง อาจจะมีสิทธิ์ตามหนึ่งร้อยทันครับถ้าไม่มีหยุดนะครับผมถ้าไม่มีการหยุดเลยแล้วก็ต้องหวังพึ่งให้อันดับหนึ่งร้อยมีการหยุดวิ่งนะครับผมก็น่าจะเป็นไปได้นะครับผมสำหรับการขึ้น top ร้อยก็ใครวิ่งอยู่ก็สู้ๆครับโค้งสุดท้ายแล้วเต็มที่นะครับผมไม่งั้นคุณอาจจะพลาดเกียร์เจ็ดดาวชิ้นดีๆชิ้นสำคัญที่กำลังตามหาไปอยู่ได้นะครับผมเพราะว่ารอบนี้นี่ก็เป็นชุดโดนัทลดแร่นะผมมีหลบ skill ต้าน skill และลดแร่นะครับเหมาะกับธาตุแสงอย่างบราวน์แสงเลยนะครับผมแล้วก็ตัวของเจสสิก้าแสงเลยทีเดียวนะครับใช้งานได้ดีมากนะครับผมสำหรับชุดนี้บางคนนี่อาจจะวิ่งถึง top สิบเลยนะครับเพื่อลุ้นเกียร์โดนัทที่พิเศษมีค่าพิเศษมากขึ้นนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับ top สิบว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอ้โหเกินร้อยล้านไปแล้วครับสามคนแย่งอันดับหนึ่งกันนะครับผมตอนนี้คุณแบงก์ก็ชิงอันดับหนึ่งมาได้หลาย stage event แล้วครับผมหลายเดือนแล้วก็สุดยอดครับเป็นกำลังใจให้ครับผมต่อมาครับเป็นคุณวัดครับผมแปดสิบสามล้านน่าจะหวังตัวของเกียร์โดนัท status พิเศษนะครับผมครับปกติแล้วเขาก็จะลุ้นเพียงแค่ top ร้อยเท่านั้นนะครับผมอันนี้ก็ลุ้นเป็นพิเศษนะผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมสำหรับคุณวัดก็ขอให้ติด top สิบนะครับผมติดแน่นอนครับดูจากคะแนนประมาณนี้แล้วนะครับผมยังไงก็ติดแน่นอนครับห่างจากอันดับสิบอยู่เยอะเลยพอสมควรนะผมสิบล้าน ไหวแน่นอนครับจบทันแน่นอนครับผมว่าอาจจะไม่ต้องวิ่งแล้วด้วยซ้ำนะครับผมสิบล้านน่าจะวิ่งตามขึ้นมาไม่ทันแล้วนะครับผมก็ยังทันครับเขาวิ่งตลอดเวลา วันละห้าล้านก็มีสิทธิ์ทันครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้วิ่งถึงขนาดนั้นแล้วนะครับผมสำหรับ top สิบนะครับผม top สิบก็ยังมีคนวิ่งตามอยู่นะครับอันดับสิบเอ็ดก็ยังคงตามตูดขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะครับผมก็ถ้าทิ้งก็คือหลุดทันทีนะครับอันดับที่สิบนะครับผมก็ระวังกันสักนิดนึงนะครับผมอ่าส่วนอันดับต่อมาก็ อืมก็เยอะอยู่นะครับผมตอนนี้คนก็วิ่งไปรอที่สี่สิบกว่าล้านกันหมดแล้วนะครับคิดว่า stage วิ่งรอบนี้ผมว่าเหลืออีกวันกว่าๆเกือบสองวันใช่ไหมครับจบวันที่อังคารที่สิบสี่นะครับผมตอนสิบโมงเช้าก็น่าจะจบกันที่ประมาณสี่สิบแปดล้านนะครับผมถ้าให้เดาตอนนี้ประมาณ สามสิบเก้า สี่สิบ ล้านคืนนี้ก็คงจะสี่สิบล้านแล้วครับผมอีกไม่กี่ชั่วโมงก็ เหลืออีกประมาณหนึ่งวันครึ่งนะครับผมก็คิดว่าน่าจะได้วันละ สามถึงสี่ ล้านอาจจะสี่ล้านนะผมสองวันก็ อืมประมาณ หกเจ็ด ล้านนะครับผมก็อาจจะจบประมาณ สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด ล้านครับประมาณนี้ไม่น่าจะมากไปกว่านี้แล้วนะครับผมก็เกือบถึงห้าสิบล้านกันเลยทีเดียว อาจจะต่ำกว่ารอบอื่นๆนิดนึงครับผมแต่ว่าก็ถือว่ายังเยอะอยู่ดีนะครับสำหรับสายฟรีที่จะมาวิ่งนะครับขอให้โชคดีครับที่วิ่งอยู่ในตอนนี้ขอให้ติด top ร้อยตามที่หวังกันนะครับผมอ่าใครที่ไม่วิ่งก็วิ่งทำอันดับครับเพื่อเก็บสะสมทางด้านของทามากินั่นเองนะครับผมอ่านี่ครับทามากิเพื่อทำเป็นร่าง พี ร้อย Hyper Max นะครับผมอ่าหรือ Ultra Max ก็ตามนะครับก็เก็บให้ได้อย่างน้อยหกสิบตัวนะผม ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวจะการันตีว่าคุณสามารถทำ พี ร้อย และตัว Max ได้ในเดือนนี้แน่นอนครับสำหรับ Ranger โคโรโบแจกฟรีตัวนี้นะครับผมไม่อย่างนั้นแล้วถ้าหวังพึ่งเพียง stage พิเศษเท่านั้นนี่จะไม่มีทางทำ พี ร้อย ได้นะครับนอกจากยัดกบแดงช่วยเยอะๆนะครับผมอ่าติดหัวเชื้อไว้หลายๆตัวอะไรประมาณนี้ครับแล้วก็ยัดกบแดงช่วยนะครับผมก็เดี๋ยวมาวิ่งกันสักหน่อยครับตอนนี้ผมก็อันดับอยู่ที่ห้าร้อยกว่าๆนะผมก็อาจจะวิ่งเพื่อ top ห้าร้อยอยู่นะครับจะได้กบดำทั้งหมดสามตัวด้วยกันนะครับผมก็ผมก็มีใช้ตัวนิ้วทิปช่วยอยู่นะครับก็หลายคนก็ยังมีคนสงสัยอยู่นะครับถามมาว่าการใช้นิ้วทิปเนี่ยจะโดนแบนหรือเปล่านะครับผมอ่าในเดือนที่แล้วเนี่ยผมก็ได้ทำคลิปไปแล้วครับผมเพราะว่า จี เอ็ม ได้มีการตอบออกมาจากตัวปากของเขาเองเลยนะครับทาง จี เอ็ม ของไทยนะครับผม ก็คือ ผิดครับผมผิดแน่นอนครับการใช้โปรแกรมนิ้วทิปช่วยจะแบนไหมอีกเรื่องนึงครับแต่มีสิทธิ์โดนแบนไหมมีสิทธิ์แน่นอนครับเพราะว่ามันเป็นการเข้าข่ายใช้โปรแกรมช่วยนะผมผิดนโยบายของตัวเกม LINE Game นะครับอ่าก็มีสิทธิ์โดนแบนได้ครับถ้าเขาตรวจสอบจริงๆจังๆนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมค่อนข้างที่จะปล่อยครับเพราะว่าทำเงินได้จากการที่คนมาเล่น stage event เนี่ยเยอะครับผมวิ่งกันได้ห้าสิบล้านนี่ถือว่าเยอะมากนะครับซื้อขนนกก็ต้องใช้ ruby ซื้อนะครับผมพวกนี้ไม่น่าจะเก็บขนนกได้ทันนะครับเพราะว่าปีหนึ่งเนี่ยมีดาวเคราะห์ขนนกมาให้เก็บอยู่แค่ สาม รอบเท่านั้นนะครับผม สองถึงสาม รอบอ่าก็คือครบรอบ เจ็ด ปี ครบรอบ เจ็ดจุดห้า ปีประมาณนี้ครับ แล้วก็เป็นช่วงคริสต์มาสปีใหม่ผมก็ที่จะมีอีกรอบหนึ่งเป็นพิเศษ ก็หมด สาม รอบผมที่จะมีแจกขนนกเยอะๆที่สามารถจะเก็บได้เป็นหลักหมื่นๆนะครับผม ก็คิดว่าตัวเกมก็คงยังปล่อยปละละเลยไปเรื่อยๆนะครับผมคงไม่โฟกัสมากกับการที่มานั่งแบนคนใช้แต่ว่าถ้าตัว เอ ไอ เนี่ยจับได้ว่าเราใช้เนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะโดนแบนทันทีครับผมเป็นการ auto ban จากตัวของ เอ ไอ ที่เขาตั้งบอทเอาไว้นะครับผมในการตรวจจับผิดนะครับอ่า ก็มีสิทธิ์จะโดนแบนได้ครับใครจะใช้ก็ระวังสักนิดนึงนะครับผม ไม่งั้นก็อาจจะใช้มือวิ่งไปเลยก็ได้ครับเพื่อความปลอดภัยของตัวเองนะครับผมเพราะว่าอาจจะไม่อยากเสี่ยงนะครับก็ใช้มือวิ่งได้ครับแต่ว่ามันก็จะทำให้คะแนนเราวิ่งสู้เท่าคนที่ใช้นิ้วทิปช่วยไม่ได้นะครับผมก็ทำใจเรื่องนี้ไว้สักนิดนึงครับก็เล่นเท่าที่ไหวผมถ้าไม่อยากจะเสี่ยงนะครับ สำหรับคนไม่มีเวลาก็อย่างผมนี่ก็คงต้องใช้แหละครับเพราะว่ามันไม่มีเวลานะครับผมก็เปิดทิ้งเอาไว้นะครับแล้วก็ทำงานอย่างอื่นไปด้วยนะครับผมก็ช่วยได้ดีเลยครับประหยัดเวลาได้มากผมสามารถทำอย่างอื่นได้ไปด้วยพร้อมกันนะครับผมอาจจะต้องมาเฝ้าบ้างครับเพราะว่าตัวโปรแกรมมันก็ชอบมีเด้งออกบ่อยอยู่นะครับผมประมาณสองชั่วโมงก็มีหลุดทีบ้างหรือว่าแล้วแต่ครั้งนะครับผมอาจจะมีสี่ชั่วโมงหลุดทีนั่งก็มีนะครับก็ต้องมาเฝ้ากันบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าปล่อยทิ้งไว้ทั้งวันมันก็วิ่งให้ได้ตลอดนะครับ อ่าใครจะใช้ก็ระวังสักนิดนึงครับผมก็มีสิทธิ์ครับ จี เอ็ม ก็บอกว่ามีสิทธิ์นะครับผม คิดว่า บางคนอาจจะโดนแบนไปแล้วนะครับผมแต่ส่วนใหญ่ไม่น่าจะมาจากสาเหตุที่บอกว่าใช้โปรแกรมนิ้วทิปนะครับผมส่วนใหญ่น่าจะมาจากสาเหตุที่ตัวเองเนี่ยมีแอบไปใช้โปรแกรมโกงอะไรในเกม linerangers นะครับผมบางคนอาจจะบอกว่าไม่ได้ใช้โปรแกรมโกงใน linerangers ครับอาจจะใช้โปรแกรมโกงในเกมมือถืออื่นๆนะครับผมแต่ว่าตัวเกม linerangers เนี่ยบอทมันก็สามารถจับโปรแกรมแปลกปลอมในเครื่องของเราได้ด้วยนะครับผมอ่ะซึ่งมันอาจจะส่งผลต่อ linerangers แม้ว่าเราจะไม่ได้ใช้นะครับทำให้เราโดนแบนไปด้วยก็ได้นะครับผมฉะนั้นคิดดีๆครับผมใครจะใช้โปรแกรม YouTube หรือว่าใครจะใช้โปรแกรมโกงเพื่อโกงเกมอื่นๆหรือเกม linerangers นะครับผมก็มีสิทธิ์ที่จะโดนได้นะครับตัดสินใจกันให้ดีๆก็แล้วกันนะครับผม แล้วก็มาพูดถึง stage วิ่งรอบนี้ผมไม่มีป้อมที่ ห้าร้อยสี่สิบ ที่ตีรุนแรงนะครับผมฉะนั้นแล้วทำให้การวิ่งต่อรอบเนี่ยของคนอื่นๆเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งได้เยอะมากนะครับบวกกับการที่เราเปิดได้ Ranger โคโนโมเดือนนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับผมสำหรับ คนที่สายเติมเป็นหลักนะครับสายที่วิ่ง top ร้อยนะครับผมก็พอเปิดได้เยอะเนี่ยตัวคูณก็ได้เยอะครับผมแล้ววิ่งต่อรอบเนี่ยไปได้ไกลครับเพราะป้อมห้าร้อยสี่สิบไม่มีนะครับผมทำให้วิ่งได้เกิน หกเจ็ดร้อย กันเลยทีเดียวพอคูณด้วยตัว buff เนี่ยต่อรอบก็อาจจะประมาณ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหก ครับผม สุดๆก็ หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า กันเลยทีเดียวนะครับอ่าตัว buff นะครับผมก็พอรวมๆกันแล้วก็จะสามารถได้คะแนนต่อรอบเนี่ยประมาณ หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน กันได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่วิ่งในระดับ top ร้อยนะครับผมก็จะช่วยประหยัดการใช้ ruby ซื้อขนนกไปได้มากนะครับเพราะว่าต่อรอบคะแนนเราเยอะเนี่ยอย่างผมก็วิ่งต่อรอบประมาณ ห้าพัน กว่าเกือบ หกพัน ครับผมถึง เจ็ดพัน นิดๆนะครับก็อยู่ในช่วงประมาณนี้ผมทำให้ผมเนี่ยพอไปวิ่งเนี่ยน่าจะไม่คุ้มครับผมสู้ top ร้อยไม่ได้เพราะว่า top ร้อยวิ่ง หมื่นห้าพัน ใช่ไหมครับก็มากกว่าผมถึงเกือบสามเท่ากันเลยทีเดียวฉะนั้นแปลว่าถ้าผมจะวิ่งเนี่ยผมต้องวิ่งให้ได้สามครั้งนะครับต่อการวิ่งของเขาครั้งหนึ่งแปลว่าผมต้องวิ่งนำไปมากนะผมแถมผมยังต้องใช้ขนนกที่มากขึ้นกว่าชาวบ้านเขาอีกสามเท่านะผมถึงจะได้คะแนนเท่ากับพวกเขาฉะนั้นแล้วไม่คุ้มที่จะวิ่งสักเท่าไหร่ครับฉะนั้นผมจึงตัดสินใจที่จะไม่วิ่งนะครับเดือนนี้ตอนแรกว่าจะวิ่งอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าไม่ไหวครับผมรอได้ขนนกฟรีจากการเล่นดาวเคราะห์พิเศษนะครับผมที่จะมาปีละประมาณสามครั้งนะครับผมให้ได้ขนนกหลักแสนก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยว่ากันครับค่อยเลือก stage ที่จะมาวิ่งกันนะครับผมอ่าผมก็คงจะเลือกเป็น stage ที่เป็นอีเวนต์ธาตุน้ำนะครับผมเพราะว่า Ranger ธาตุไม้ของผมเนี่ยเยอะครับผมไหวพริบธาตุไม้ผมค่อนข้างจะเยอะอย่างเช่นรอบนี้ครับเหมาะสมกับผมที่จะวิ่งครับผมอย่างเมื่อก่อนที่ผมวิ่งเนี่ยก็มาวิ่งหลายรอบครับผมสำหรับเดือนธันวาคมแต่ว่าก็มีภาพไปครับได้อันดับที่หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับผมอย่างที่เคยโชว์ไปแล้วนะครับผมก็อาวุธสตรอเบอรี่ครับก็เสียไปครับผมไม่ได้นะครับตอนนั้นผมยังใช้มือล้วนๆนะครับผมในการวิ่งทำให้สู้ชาวบ้านเขาไม่ได้ครับผมแล้วก็ตัดสินใจช้าครับผมที่จะวิ่งตามหลังเข้ามาครับช้าไปอาทิตย์หนึ่งครับผมคนหนึ่งเขาวิ่งนำหน้าไปอาทิตย์หนึ่งแล้วผมก็ต้องวิ่งหนักมากครับวันละถึงเกือบห้าล้านเลยทีเดียวครับผมทุกวันนะครับค่อนข้างที่จะเหนื่อยครับผมสำหรับการวิ่งมือฉะนั้นผมจึงเข็ดแล้วครับก็เลยมาใช้การใช้นิ้วทิปแทนนะครับผมไม่ว่าจะค่อนข้างจะเสี่ยงแต่ว่าตัวเกมก็คงยังไม่จับหรอกครับในตอนนี้เพราะว่าคนอื่นๆใน top ร้อยผมการันตีว่าเขาก็ยังคงใช้เช่นเดียวกันนะครับผมไม่มีใครน่าจะวิ่งได้ถึง ห้าสิบหกสิบ ล้านโดยที่ไม่ต้องใช้นิ้วทิปช่วยนะครับผมนอกจากว่าเขาผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมือกันหลายๆคนช่วยกันนะครับผมอ่ะอาจจะ สามสี่ คนครับผลัดเวรกันครับค่อยๆวิ่งกันคนละเวรไปนะครับเวรละหกชั่วโมงอะไรประมาณนี้นะครับผมก็ช่วยได้นะครับสำหรับการวิ่งก็ประมาณนี้ครับสำหรับ stage event โค้งสุดท้ายแล้วนะครับผมก็สู้ๆครับใครที่วิ่งอยู่นะผมก็ขอให้ติด top ร้อยนะครับใครที่หวังจะทำ พี ร้อยก็นับจำนวนได้เลยครับ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวนะผมที่จะสามารถทำ พี ร้อยได้ทันนะผมเพราะว่าจาก stage พิเศษดาวเคราะห์โคลาโบเนี่ยก็สามารถ drop ได้ประมาณสูงสุดก็ สี่สิบถึงห้าสิบ ตัวเท่านั้นครับไม่มากไปกว่านี้เพราะว่า drop ค่อนข้างจะยากเลยนะครับผมนอกจากดวงดีจริงๆนะครับผมอ่ะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ Stage Event อ่าเดี๋ยวมา PVP ก่อนปิดลีกกันนะครับผม ยี่สิบสี่ นาทีนะครับ เดี๋ยวมา PVP กันดูดีกว่าครับว่าผมจะสามารถจบได้ในอันดับที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ หรือเปล่านะครับผมอ่าช่วงที่จะได้ ruby สองร้อยสามสิบ ruby นะผมมากกว่าเดิม สิบ ruby นะครับก็ยังดีนะครับผมอ่าเพราะวันนี้นี่ผมก็ไม่ได้เล่นเลยทั้งวันนะครับ ก็ปล่อยจนถึงเกือบปิดลีกกันเลยทีเดียวถึงจะมาเล่นให้ดูกันนะครับผมอ่าก็มาตามมีตามเกิดครับผมไม่มีการซื้อ ruby นะครับ เพราะว่ายังไงก็ตกลงไปลีกล่างอยู่แล้ว ไม่ค่อยคุ้มกับการใช้ ruby ซื้อขนนะครับผม โอ้โห ทีนี้ตัวบินนี่อึดอยู่นะครับ นี่ตีไม่เข้านะครับ โอ้โห ผมก็โดนกันรัวๆครับผม ไหวไหมครับเนี่ยตัวบิน โอ้โห ตัวบินสองตัวมาแล้วครับ ยังไง ยังไง ผมเรียกตัวการบินยังไม่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ ยังไงครับ ต้องรีบกดแล้วครับผม ไม่ได้ครับ เลือดป้อมเหลือแค่สี่นะครับผม โอ้โห โหดครับ ตัวบินเขาโหดนะผม ตีไม่แตก อ้าว ยังไง เยอะเลย โอ้โห มาบิน เยอะ เยอะจัด เยอะจัด ยังไง ไม่ไหวครับผม ขอพลาดก่อนแล้วกัน อ้าว เขาแตกหมดพอดีครับผม อือหือ ขอแช่อัดป้อมไปเลยละกัน ไหนๆก็ได้ใช้ไอเทมไปแล้วนะครับ โอ้แต่ตัวบินมารอบนี้นี่ ไม่รู้จะพอไหวหรือเปล่านะครับ เนี่ยแม่มดมาใส่เกียร์ก็น่าจะโหดพอสมควรนะเดี๋ยวดูเกียร์ของซีรีส์แม่มดเขาสักหน่อยนะครับอ้าวเรียบร้อยครับป้อมเขาแตกไปก่อนนะครับผม โอ้รอดตัวไปครับซีรีส์แม่มดค่อนข้างจะหลบเก่งกันเลยทีเดียวครับสำหรับตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวมาดูเกียร์ที่เขาใส่กันสักนิดหนึ่งนะครับ โอ้โหใส่เกียร์เซตที่ดีที่สุดของซีรีส์แม่มดนะครับผมอ่ะสำหรับเกียร์ที่เวอร์ชั่นเก่านะครับผมนี่ครับเซตนี้นะครับดาบของอินุยาชะครับผมโล่จันทราครับแล้วก็หมวกช่องตกแต่งของโคลัมโบตัวเซนไซย่านะครับผมอ่าก็จะเป็นเซตนี้นะครับเพราะว่ามีพลังโจมตีกายในช่องสุดท้ายครับผมแล้วก็มีทั้งหลบหลีกต้าน skill หลบ skill หลบหลีกนะครับผมแล้วก็พลังชีวิตครับแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับผมอ่าความเร็วในการเคลื่อนที่ที่อยู่ในช่องอาวุธเนี่ยมีเพียงชิ้นนี้ชิ้นเดียวนะครับที่เป็นชิ้นที่ดีนะครับผมสำหรับการใส่ตัวบินนะครับอ่านี่เป็นเกียร์เซตที่ดีมากครับผมเซตนี้ก็สู้ด้วยยากครับสำหรับ Ranger ตัวการบินเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับผมค่อนข้างจะยากเลยทีเดียวต้องใช้จำนวนตัวเข้าสู้นะครับเอาละครับทีมถัดมากันตัวนี้มีเบนิมารุนะครับผมแต่ไม่มีตัวบินนะครับมาลองเจอกันหน่อยครับว่าเบนิมารุ max เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างครับผมก็ยังไม่เคยเจอเลยนะครับผมมาเจอกันสักหน่อยครับเคยเจอแต่ร่างยังไม่ max นะครับผมอ่านี่ hyper max ครับก็มาลองเจอกันสักหน่อยนะครับผมโอ้มาถึงเขาก็พัดเลยนะครับผมโอ้ผมเสียจังหวะมากนะครับแบบนี้ ยังไงครับเนี่ยโอ้โหเสียจังหวะครับเพราะว่าผมต้องรีบกดอมตะช่วยทีมก่อนนะครับผมทำให้เสียไอเทมอมตะค่อนข้างจะไวนะครับ พอไหวไหมพอไหวไหมโอ้เบนิมารุนี่ยืนไกลพอสมควรเลยนะครับเนี่ยจากระยะยืนของมันแล้ว โอ้โดน stun ไปเรียบร้อยแล้วครับผมแล้วก็โดนใบตามไปด้วยติดๆกันนะครับสำหรับโคนี่สล็อตแล้วก็เอสแสงนะครับผมยืนนิ่งกันยาวๆครับนี่ครับเบนิมารุยืนกันยาวๆครับไม่ต้องใช้ skill กันเลยทีเดียว อ่าเขากดอมตะเรียบร้อยแล้วครับผมเบนิมารุใช้ skill เลยครับอยากเห็นนี่ครับใช้ skill มาแล้วแต่ไม่มีใครตายครับผมติดอมตะในทีมกันพอดีนะครับผมก็เลยไม่ตายครับส่วนเบนิมารุก็ไม่ทะลุอมตะครับผมสำหรับ skill damage นะครับก็เลยตีไม่เข้านะครับผมอ่าชนะไปครับอีกสักทีมหนึ่ง มาทีมต่อไปครับเอาที่พอสู้ไหวนะครับผมทีมสู้ไหวผมก็จะรีทิ้งครับถ้ารีไม่ได้ก็จะพอแล้วนะครับผมสำหรับการตีนะครับโอ้โหเอสแสงแม็กล้วนๆนะผมน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับสำหรับทีมแบบนี้โอ้อย่างนั้นก็ประมาณนี้ก่อนครับสำหรับการตีลีกตำนานครับผมน่าจะได้เท่านี้จริงๆครับสำหรับสัปดาห์นี้แม้ว่าขนจะเหลือแต่ว่าถ้าตีต่อไปยังไงก็แพ้ครับผมแล้วก็ไปรอชนะทีมถัดไปก็อาจจะยากครับเขาอาจจะสุ่มตัวของทีมที่มี S แสงแม็กมาอีกก็ได้นะครับผมเพราะว่าไม่มีทางสู้ชนะได้เลยครับทีมที่มี S แสงแม็กค่อนข้างจะโกงมากกว่าปกติเลยทีเดียวนะครับผมจากที่ผมลองใช้ S แสงเวลหนึ่งร้อยสี่สิบมานี่ก็สามารถเห็นได้ชัดแล้วนะครับว่ามันโกงมากแค่ไหนนะครับผมในการใบ้ขนาดเพียงแค่เวลหนึ่งร้อยสี่สิบปล่อยตัวได้ไม่เยอะนะครับแต่ถ้าปล่อยตัวออกมารัวๆแล้วก็ใส่กับเกียร์ที่โหดที่ท่าทางจะสู้ไม่ได้นะครับผมอ่ะก็ประมาณนี้ครับสำหรับการ PVP ลีกตำนานก่อนปิดลีกครับผม
A few moments later.
อ่าตอนนี้ผมก็เข้ามาตอนเที่ยงคืนนะครับผมก็ reset ลีกกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับ PVP ผมก็ลงมาจากตำนานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็เดี๋ยวมาดูครับว่าผมจะจบได้ในอันดับช่วงที่หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบหรือไม่นะครับผมอ่ะไปดูกันดีกว่าครับ โอ้โอเคครับผมจบอันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกครับได้ ruby สองร้อยสามสิบ ruby ครับผมอ่ามากกว่าเดิมสิบ ruby ครับถือว่าคุ้มค่ากับการอยู่ตำนานแล้วนะผมสำหรับสัปดาห์นี้มากกว่าตอนที่อยู่ Master หนึ่ง สิบ ruby ก็ยังดีครับโดยที่ไม่เสียขนนกเพิ่มเลยแม้แต่ขนนกเดียวนะครับผมก็ค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวครับนี่เป็นข้อดีของการขึ้นมาตำนานครับผมเพราะว่าเรามีสิทธิ์ที่ได้ ruby มากกว่าเดิมครับผมโดยที่เราไม่จำเป็นต้องพยายามในการเล่น PVP ตลอดเวลานะครับผมอ่ะเพราะอย่างน้อยๆเราก็ได้มาสองร้อยยี่สิบ ruby เป็นการการันตีแล้วนะครับแม้ว่าจะอยู่อันดับบ๊วยของตำนานนะครับผมอ่าก็ประมาณนี้ครับผมมา PVP ให้ดูครับตกลงมา Master หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย